พ่อคนแม่กูเรา
เดี๋ยวเก่งเดี๋ยว
อืมใจเย็นใจเย็นอยู่แล้ว เฮ้ยเสียดายตายเลย โอ้ยอย่ามึงแกล้งกูเหรอฮะ
เบ็ดเขา เบ็ดเขาคมไม่มีทางหลุดหรอก
โอ้โห เฮ้ย
ไงหมึกเข้าเต็มปากเลยหมึก หมึกเข้าเต็มปาก หมึก หมึกเข้าเต็มปากครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ขึ้นอะไร โอ้โห
โอ้โห สวยงามมาถ่ายรูปหัวเรือถ่ายรูปหัวเรือ
เฮียเฮียเฮียเอา gripper เกี่ยวดีกว่า gripper เกี่ยวเออ gripper
Gripper
gripper เกี่ยวแล้วให้ให้เฮียก็ถ่ายหน่อย ว่านั่งหัวเรือสวยเลย โอ้ยเฮ้ยแต่ตัวนี้มันเล็กไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับระวังเบ็ดนะครับระวังเบ็ดระวังเบ็ด อือหือนี่ครับ
จับแน่นๆนะครับ
จับแน่นๆจับแน่นๆเฮียนี่
สวยงามสวยงามครับโอ้โหผู้อยู่คู่
ปูหมึก
ผู้หมึกเต็มเต็ม
เนี่ยโอ้โหเนี่ยดูดูผู้หมึกเห็นไหมนี่เฮียมา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย
จาก เฮียมาไหนเฮียดูดิดูผู้หมึกนะนั่นไงเนี่ยบอกแล้วว่าผู้หมึกผู้หมึก
ไหลไหลเข้าปากเลย
ครับเนี่ย นี่มาอาเฮียอยู่ขอนแก่นยังใช้ผู้หมึกเราอ่ะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว